10 รถแสนปีนี้ปีสุดท้ายพี่ 30 ธันวานี้ไม่มีอีกแล้วนะ 10 รถแสนพี่ แล้วก็โอ้ที่สำคัญ ซื้อรถปีนี้จองปีนี้มีโอกาสลุ้นรับ 17 นะครับ iPhone 17 17 นี่ไม่ใช่ปี 17 iPhone 17 นะพี่นะ ไม่ว่าจะซื้อคันไหน ขอแค่จองเดือนนี้ ซื้อภายในปีนี้เอา ภายในตอนนี้นับตั้งแต่ตอนนี้จนถึง 30 ธันวาพี่มีสิทธิ์ลุ้นรับ iPhone 17 นะ นี่เหมือนเอาคันนี้แล้วกัน จะหมดโปรแล้วพี่ คันนี้บอกราคารวมส่วนลดแล้วกัน ปกติ 400,000 มีแบงค์10เหลือ 300,000 กว่าบาทผ่อน 6,000 ได้ Honda City ไปขับนะ ตัวนี้บอกเลยว่าโคตรคุ้มออกใหม่ โอ้โห ประมาณ 600,000 หาเราเหลือ 300,000 กว่าบาท ได้ City ไปขับแล้วตัว 1.5 เครื่องทนอะไรหาง่าย ศูนย์ทั่วประเทศนะครับ ทรงสปอร์ตดีไซน์โคตรหล่อบอกเลยนะ แล้วยังมีอีกหลายคัน ไม่ว่าจะ 1.5 1.0 ผมมีหมดนะ เอาเป็น 1.0 บ้างแล้วกันนะ เดี๋ยวหาว่าโอ้ยเอาแต่หน้าเก่ามาขายไปหาที่ไหนก็หาได้พี่ หน้าใหม่ป้ายแดงแบบนี้ วัยรุ่นพันโบ ไปออกใหม่ โอ้โห อะไรอะ ไปออกใหม่ เอาคันนี้ก่อน ไปออกใหม่ โอ้โห เกือบ 600,000 มาเราเหลือ 400,000สำหรับวัยรุ่นพันโบ จะซื้อตัวโรไปแต่ง ไปออกใหม่ 500,000 กว่าบาทนะฮะ มาหาเราเหลือ 400,000 ได้เหลือเงิน 100,000 ไปแต่งเพิ่ม เพราะไปออกใหม่มือหนึ่งอะไรอะมือหนึ่งมันมีประกันศูนย์ใช่ไหม เดี๋ยวพี่ไปถอดล้อ เดี๋ยวพี่ไปถอดน็อต เดี๋ยวไปเปลี่ยนฝากระโปรง ประกันศูนย์หาย มาหาเราประกันศูนย์หายเหมือนกัน แต่ราคาหายไป100,000พี่ก็คุ้มกว่าไหมล่ะ คุ้มกว่าก็จัดไปไม่หลักหมื่น 400,000 กว่าผ่อน 8,000 อ่ะตัวหนึ่งนะ ยอดนิยมสำหรับวัยรุ่นพันเบลนะฮะพันเบลมานี่มาอ่ะต่อไปวัยรุ่นเอทีฟบ้าง 1.2 มานี่มานะฮะ นี่ครับ Premium Luxury ปี 24 ไมล์ 19,000นะฮะ เอาคันนี้ก่อนไป ออกใหม่ โอ้โห เกือบ 700,000 มาหาเราเหลือ 500,000 กว่าบาท ผ่อนเริ่มต้น 9,000 Premium Luxury นะครับ คันนี้ราคาเหลือ 500,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ตัวท็อปสุดนะ ไม่ว่าจะเป็นสปอร์ต สมาร์ท พรีเมียม พรีเมียม Luxury หรือจะใหม่สุด Nightshade ก็มีหมดครบ อยากขอเป็นว่าอยากได้แบบนี้ทักเข้ามาแอดบ้านเขียว 123B อะไรคือแอด 123B พิมพ์ไม่เพนปัดหน้าจอไปทางขวา คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์เจอแน่นอนนะครับ แล้วก็มีคันนี้ คันนี้พิเศษ พิเศษยังไงพี่ มีไม้ขนแกะวางอยู่ด้านหน้า ไม่ใช่นะ คันนี้พี่สวิฟ200,000 กว่าบาทสำหรับใครที่จะออกคันนี้ ไปออกที่อื่นออกยาก ออกไม่ได้ติดนู่นติดนี่นะพี่ มาที่นี่ผมขอแค่อาชีพชัดเจน ไม่ติดเครดิตพอ ผมจะทำให้คุณออกคันนี้ได้แน่นอน 100%นะ จะดาวไม่ดาวไม่รู้อะแต่ต้องออกได้แน่ๆนะพี่ ใครมาออกคันนี้อาชีพชัดเจน ชัดเจนยังไง มีอาชีพจริง รายได้จริง ตรวจสอบได้ มาที่นี่เลยพี่ เอาไปผ่อน 4-5 พันได้สวิฟคันนี้ไปขับ ปี 16 ไมล์แสนเดียว โอ้ยไปออกใหม่ผมบอกว่าไมล์แสนเดียวมันเยอะนะพี่ คันนี้ปี 16 แต่ไมล์แสนเดียว วิ่งปีละหมื่นมันเยอะยังไงนะ บอกผมหน่อย ถ้าพี่บอกว่ามันเยอะก็ เลื่อนผ่านช่างมันนะ แต่ถ้าพี่แบบโอ้ลองคิดดูนะ ใครจะขับรถปีเดียวไมล์หมื่นเดียวพี่ ถ้าแบบโอ้โหไม่จอดจริงๆนะ แต่คันนี้พี่ ไม่น้อย ปี 16 ไมล์หมื่นเดียว กุญแจคีลงคีเลตมีให้หมดครบ เป็นตัวไซนะ ไปออกใหม่นี่พี่อยากได้ โอ้โหพวก cruise control นะ ต้องเก๋งตัวท็อปไซส์เล็ก ออกใหม่ก็โอ้ประมาณ 600,000 กว่า เกือบ 700,000 หรือไม่ถ้าเป็นไซส์กลางก็สัก 800,000 นะ แต่มาหาเราพี่ 200,000 กว่าบาท มี cruise control ควบคุมความเร็วได้ มี 5 ประตูพื้นที่การเก็บของโคตรเยอะนะครับ โคตรสุดนะ ก็ลองดู 200,000 กว่าบาท ผ่อน 4-5,000 นะ หรืออยากได้แบบไหนพี่ มีอีกรุ่นหนึ่งอะที่แบบโอ้ยรุ่นยอดนิยม เอทียังมีเหมือนเดิม เอาคันนี้ก่อนแล้วกัน สปอร์ต 400,000 กว่าบาท ผมมีทุกรุ่นจริงๆ ไม่ได้โกหกนะ แต่บางคันอาจจะเอาไม่มาโชว์ไม่ทัน มันยังล้างไม่เสร็จ เพิ่งซื้อเข้านะพี่ อะไรก็ว่าไป อยากดูคันอื่น รถมีมากกว่า 500 คัน อยากดูคันอื่น คอมเมนต์มา เดี๋ยวผมส่งให้ดูส่วนตัวแล้วกันนะ ทักมาด้วยที่แอป 123B แล้วมีอันนึงอะเป็นข้อดีของคนที่ชอบรถสีแปลก สีเขียว สีแดง สีน้ำเงิน สีฟ้า ผมมีสีแปลกๆ แบบนี้เยอะแยะเต็มไปหมดนะ เหมือนคันนี้ 300,000 กว่าบาทลดโปรเรียบร้อย ถ้าปกติ 300,000 กว่าบาทมาร้านเราพี่อาจจะได้ตัว Entry ตัว E หน้าจอวิทยุ ไม่มีกล้องหลัง ไม่มีหน้าจอนะฮะ มาหาเรา 300,000 กว่าบาท ได้สีเขียวแจ๊ดๆอย่างนี้ ได้ตัวไฮผ่อน 6,000 พี่ เอาไป ใครที่แบบชอบสีเขียวอยู่แล้วบอกเลยว่า โห เป็นความโชคดีนะ คนที่ชอบรถอะไรแบบสีเขียว สีแดง สีน้ำเงินอะไรต่างๆ นานา แล้วเมื่อซื้อมือสองบอกเลยว่ามันคุ้ม มันคุ้มยังไง พอเป็นสีพวกนี้ มันไม่ใช่สีแบบความต้องการของตลาดเนาะ บอกตรงๆเลย สีพวกนี้จะราคาร่วงเร็วกว่า ถ้าแบบเหมือนอันนี้อะปกติ 300,000 กว่าบาทเนี่ย ไปหาในตลาดเนาะ จะได้เป็นพวกตัว NT ตัว E หน้าจอวิทยุอย่างที่บอกพี่ แต่มานี่ ตัว High มีหน้าจอพวงมาลัย multifunction เบาะหนังได้หมดครบ ก็ลองเลือกดูแล้วกันนะ หรือถ้าพี่แบบโอ้พี่อยากได้สีแบบตลาดทั่วไป ผมก็มีเหมือนกัน แต่มันได้ตัว NT แล้วกันลองเลือกดูนะหรือพี่อยากได้แบบไหน
อยากได้แบบ
มีให้เลือกอีกเยอะ
รถถูกๆอะครับ
รถถูกๆ มีงวด 3,000 กว่าบาทตลอดสัญญา
ไหน
ไปพาไปดู งวด 3,000 พี่ 3,000 ปลายนะ ไม่ใช่ 3,000 ต้นนะพี่ เอาความเป็นจริง เพราะเราขายรถไม่ขายฝันนะ บอก 3,000 ต้นบ้าหรือเปล่า ผ่อนมอไซค์นะครับ พี่ไปผ่อนมอไซค์ได้ขับรถยนต์นี่มันก็ไม่ใช่เรื่องนะครับ เพราะว่าเราเน้นขายรถไม่ขายฝันเนาะ ถ้าผ่อน 3,000 ต้นแล้วซื้อไปต้องซ่อมนะ ไม่ขายดีกว่า ไม่ใช่อะไร ลูกค้า 1 ลูกค้าไม่อุ่นใจ 2 ลูกค้าซื้อไปไม่ได้ผ่อนอย่างเดียวต้องซ่อม 3 เซลล์โดนด่านะครับ ขายรถไม่ดีนะพี่ ข้อ 3 นี่ผมกังวลที่สุดเลย กลัวเซลล์โดนด่า ไม่ใช่อะไร นี่เลย 3,000 ในปลายพี่ ได้เก๋งเกียร์ธรรมดาไปขับนะ มิลาดปี 18 ไมล์ 70,000 ผ่อน 3,000 ไปปลายอะคันนี้พี่โคตรสวย ไม่ต้องตากแดด ไม่ต้องตากฝน ไม่ต้องตากลมนะพี่ ไม่ต้องตากหิมะนะฮะ ถ้าเอาเผื่อขับไปเวียดนามขับไปจีนใครจะไปรู้นะฮะ บางคนนะรวยนะแม่งขับรถคันนี้ไปจีนใครจะไปรู้อ่ะ ไม่แน่นะ แต่ไม่เอาก็บอกไม่แน่แล้วกันนะ แต่ถ้าอยู่ไทยก็ไม่ต้องตากลม ไม่ต้องตากฝน ไม่ต้องตากแดดนะพี่ ได้รถเก๋งไปขับ โอ้โหไม่ต้องตากลมไม่ต้องตากฝนอะไรไม่โอ้ไม่เท่าไหร่เนาะไม่พอค่า maintenance ถูกพี่เพราะคันนี้เกียร์ธรรมดาประหยัดน้ำมันเกียร์พังมีปัญหาซ่อมถูกกว่าเพราะไม่ใช่เกียร์ออโต้นะเกียร์ธรรมดานะผ่อน 3,000 ปลายขอแนะนำเป็นเกียร์ธรรมดาแล้วกันอยากได้เกียร์ออโต้สัก 4,000 ประมาณนี้ แต่ถ้าอยากได้เกียร์ออโต้ผมมีแบบนี้ 4,000 นิดๆนะฮะก็ลองเลือกดูแล้วกันนะมีให้เลือกหลายแบบนะหรืออยากได้แบบไหนผมมีให้ดูเยอะเดี๋ยวพาเดินดู survey สักหน่อย survey ไม่ใช่ผู้ผิด นี่ Honda SV ตัวนี้บอกเลยว่าเฟี้ยวด้านล่างนี้มีไฟสองขาตอนเปิดประตูจะมีไฟสีขาวเปิดอัตโนมัติปกติไปออกใหม่ไม่มีนะมาหาเรามีเฉยลูกค้าเก่าไปแต่งเพิ่มไม่ใช่อะไร ตอนเมาอย่างนี้เนี่ยโอ้ยเหมือนสมมติแกล้งเมาแกล้งเมา โอ้ยคนเปิดรถนะพี่ เปิดไป ไม่เมาแล้วก็แบบเดินต่อโอ้ยล้มใส่รถทำไงตัวเองเจ็บไม่พอรถพังอีกด้วยโอ้โหเสียดายของมาหาเราพี่เปิดประตูปุ๊บไฟติดปั๊บปิดประตูปุ๊บไฟดับปั๊บนะฮะได้คันนี้ไปขับเลย City 1.0 SV เป็นตัวรองแค่ RS แล้วกันเนาะบางคนไม่อยากได้ตัว RS เพราะอะไรเบาะมันทรงสปอร์ตเกินไปพี่มันได้เบาะผ้ากำมะหยี่เนาะแล้วก็อะไรอ่ะด้ายแดงผสมกันอีกอุ้ยอะไรไม่รู้ดูเท่ไปหมดนะครับแต่อันนี้เอาไว้สำหรับผู้หญิงแล้วกันแต่เป็นทางเลือกพี่บางทีแบบไม่รู้จะเอาเท่อะไรนักหนาไปเนาะเอาเบาะหนังไปพี่เรียบหรูดูแพงทำความสะอาดง่ายพับเบาะได้เหมือนกันหมดครบต่างกันนิดเดียวนะพี่ไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์แทนแล้วกันสว่างเหมือนกันพี่ไม่ได้อะไรหนีจาก LED มากก็เอาไปเลยผ่อน 8,000 กว่าบาทตลอดสัญญา มีให้เลือกหลายรุ่นยังมีอีกหลายรุ่นนะประมาณนี้แล้วกันเนาะพาดูคร่าวๆประมาณนี้สำหรับใครที่อยากได้รถแบบนี้ผมยังมีให้เลือกอีกเยอะนะเอาจบด้วย Honda Jazz แล้วกันนะ Jazz GK ยังมี รถเลิกผลิตไปแล้วยังมีพี่ทำไมรถผลิตอยู่จะยังไม่มี GK RS ตัวนี้ก็เหลือ 400,000 กว่าบาทผ่อน 8,000 เท่านั้นเองนะประมาณนี้อ่ะพี่สำหรับใครที่อยากได้รถรุ่นไหนอยากดูคันไหนเพิ่มเติมนะทักบ้านเขียวมาได้เลยที่ @123b รถผมยังมีให้ดูอีกเยอะ แจ๊สนี่ผมมียันตัว RS ทำไม City ผมจะไม่มีตัว RS ที่ของมันยังล้างไม่ทันเฉยๆนะอยากดูคันอื่นเพิ่มเติม Jazz RS City RS Civic FC RS FK RS FE RS มีหมดครบทุกรุ่นอยากดูเป็นคันไหนพี่ขอแค่ทักบ้านเขียวมาที่ @123b สำหรับ 10 คนแรกที่กดไลค์กดแชร์นะแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะว่าดูรถยามวิกาลเดี๋ยวผมมีโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับ 10 คนแรกนะอุ้ยไม่ธรรมดานะดูคลิป 8 นาทีจบนี้แปลว่าต้องดูจริงๆตั้งใจดูจริงๆนะ10 คนแรกที่กดไลค์กดแชร์พี่เดี๋ยวผมมีโปรโมชั่นพิเศษจอง 10,000 ไม่ใช่ จอง 1,000 ผมลดให้เลย 10,000 แล้วกันนะไปพิเศษพี่ขอคนดูจบนะถ้าดูไม่จบน่าจะไม่คอมเมนต์กันมานะพี่ไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ